Run it up.
สวัสดีครับพบกับครูบอสนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปพบกับคลิปวิดีโอแบบฝึกบาสเกตบอลในเรื่องการรับส่งประกอบการยิงใต้แป้นนะครับซึ่งประโยชน์ของแบบฝึกนี้นะครับก็คือมีการนำทักษะการรับส่งเนี่ยมาประกอบกับทักษะในเรื่องของการยิงนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม สำหรับใครนะครับที่พบว่าคลิปวิดีโอแบบฝึกนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับเราไปพบกับวิดีโอการฝึกกันเลยไป ครับต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการ set up ในส่วนของ marker นะครับแล้วก็ตัวของ cone หรือกรวยที่ใช้ในการฝึกกันก่อนนะครับ โดยในจุดแรกนะครับจุดแรกทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ผมจะตั้ง marker เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเป็นจุดยืนรอรับส่งบอล โดยที่เราจะวัดระยะ จากใต้แป้นนะครับประมาณห้าก้าว ห้าก้าวยาวๆของเรานับไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้จะเป็น marker แรกนะครับ marker จุดที่นักเรียนรอรับส่งทางด้านซ้าย ส่วน marker ที่อยู่ใต้แป้นจะเป็น marker ที่นักเรียนเนี่ยทำการวิ่งอ้อมหลักอยู่ตรงกลางแล้วก็เข้ามา รับลูกและก็ยิงประตูใต้แป้นนะครับส่วน marker ตรงนู้นทางด้านขวา ก็จะเป็น marker จุดที่นักเรียนรอรับส่งเช่นเดียวกัน โดยที่จะห่างจากจุดใต้แป้นประมาณห้าก้าวเหมือนกัน ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมตัวของ cone ตรงกลางที่จะเป็นจุดที่นักเรียนเนี่ยทำการวิ่งออกมาแล้วก็อ้อมหลัก ก่อนที่จะมารับลูกใต้แป้นแล้วก็ยิงประตูใต้แป้นนั่นเองครับผม ครับต่อไปเป็นขั้นตอนในการฝึกตามวิดีโอแบบฝึกนะครับโดยอย่างแรกนะครับจำนวนของผู้เล่นหรือว่าจำนวนของนักเรียนที่ใช้ในแบบฝึกนี้เนี่ยอย่างต่ำนะครับควรจะมีจำนวนอย่างน้อยห้าคนขึ้นไปถ้าเป็นจำนวนน้อยที่สุดนะครับห้าคนเนี่ยจะมีการ set up แบบนี้นะครับโดยจะมีผู้เล่นสามคน นะครับจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้จะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับอันนี้ไม่บังคับกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นผู้เล่นจำนวนทั้งหมดสองคนด้วยกัน โดยฝั่งที่เริ่มวิ่งออกมาก่อนเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ลูกบาสเกตบอลนะครับจะอยู่ที่ผู้เล่นคนที่สอง โดยเมื่อได้รับสัญญาณนกหวีดแล้วหรือว่าผู้ฝึกสอนเนี่ยหรือว่าคุณครูให้สัญญาณออกมาแล้วเนี่ยจะให้ผู้เล่นหรือว่านักเรียนคนแรกที่ไม่มีบอลเนี่ยวิ่งออกมา ดูนะครับวิ่งออกมาปุ๊บจังหวะนี้อ้อมหลัก อ้อมหลักแล้ว ผู้เล่นหรือว่านักเรียนเนี่ยจะวิ่งเข้าไปบริเวณใต้แป้น ปุ๊บ เพื่อที่จะทำการรับบอลจากฝั่งนี้จุดที่เน้นย้ำเสมอเลยคือจุดที่เขาจะต้องมีการเซตขาและก็ยิงประตูใต้แป้นเพราะว่าการเซตขาในบาสเกตบอลเนี่ยถือว่าเป็นหลักการที่สำคัญมากนะครับในการยิงเพราะถ้ามีการเซตขาที่ดีเนี่ย balance หรือว่าสมดุลน้ำหนักในการยิงเนี่ยจะดีตามไปด้วยโดยถ้านักเรียนหรือว่านักกีฬานะครับวนทางขวา เวลารับลูกบาสเกตบอลนะครับเราจะเริ่มจากการใช้ขาขวา ในการก้าวก่อน ปุ๊บพอจังหวะรับเสร็จปุ๊บเราจะใช้ขาซ้ายก้าวตามมาเพื่อเซตขาแล้วก็ยิงใต้แป้น เช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติ นักกีฬานะครับหรือว่านักเรียนวนไปทางซ้าย วนอ้อมหลักไปทางซ้ายเมื่ออ้อมเสร็จแล้วปุ๊บพอจังหวะที่จะมีการรับบอลให้ก้าวซ้ายไป แล้วก็เซตขาเหมือนเดิมแล้วก็ทำยิง ทีนี้ผู้เล่นจะเริ่มโดยการวิ่งออกมาเอากายวิ่งออกมาครับลองวิ่งออกมา วิ่งออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ จะมีการรับบอลที่จุดนี้ ระหว่างที่รับบอลนะครับอย่าลืมว่าแบบฝึกนี้นะครับจะเน้นการส่งบอลและเคลื่อนที่ เมื่อมีการส่งบอลออกไปแล้วฝั่งนี้จิมมี่ต้องวิ่งออกมาทันที ฝั่งนี้กายยิง ยิงเสร็จปุ๊บเก็บบาสเองแล้วก็จะส่งให้กับฝั่งที่ได้บาสมาและไปต่อท้ายแถวฝั่งนั้น เช่นเดียวกันจิมมี่เมื่อรับบาสเกตบอลจากฝั่งนี้เสร็จแล้วเต๋าก็จะรีบวิ่งออกมาทันทีเพราะว่าส่งบอลเสร็จแล้วจิมมี่จะทำการยิง เก็บลูกบาสเองแล้วก็จะส่งให้กับฝั่งที่ได้บาสมาเหมือนกัน ครับผมประมาณนี้อ่ะไหนนักเรียนลอง set up ใหม่ลูกลอง set up ใหม่ลอง set up ใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนฝั่งนู้นเลย อ่ะพร้อมพร้อม พร้อมนะ ไป รับยิงดีมากเก็บบาสเองส่งให้ฝั่งที่ได้บาสมา ดี ยิงโอเค อย่าลืมส่งบาสเกตบอลดีๆส่งสองมือรับอกดีมากโอเคครับเยี่ยม อย่าลืมส่งณจุดที่ marker วางไว้เอาไปยิง ดีมากยิงเก็บบาสเองส่งให้เพื่อนอย่าลืมเซตขายิงด้วยดีมากกายเยี่ยมมากไป ยิงดีใต้แป้นก่อนค่อยส่งบอลดีมากซ้ายขวาดีเซตขาด้วย จังหวะนี้ขวาซ้ายเซตขาดีไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ้ายขวายิงโอเคเยี่ยม ไปจังหวะนี้เซตขาขวาซ้ายดีมาก ก้าวรับบอลซ้ายขวาดีอย่าลืมจังหวะก้าวก้าวก่อนรับบอลขวาซ้ายดีมากเซตขาเยี่ยม เยี่ยมอย่าลืมอ้อมหลักอ้อมหลักมา ร้อยไปถึงใต้แป้น ดีมาก ส่งบอลแล้วอย่าลืมวิ่งออกมาทันทีวิ่งออกมาเลยเออนั่นแหละ เออให้เพื่อนถึงใต้แป้นเกือบถึงใต้แป้นก่อนแล้วค่อยส่งดีไปโอเค โอเคให้เพื่อนถึงใต้แป้นก่อนค่อยส่งดีมากยิงชิงแป้นยิงชิงแป้น ปึ๊บโอเคยิงชิงแป้นครับไป ครับแล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการฝึกทักษะการรับส่งประกอบกับการยิงใต้แป้นนะครับซึ่งประโยชน์ของแบบฝึกนี้นะครับก็คือการที่นักเรียนนะครับหรือนักกีฬาเนี่ยสามารถกระทำได้อย่างต่อเนื่องใช้จำนวนคนเยอะได้นะครับแล้วก็สามารถนำไปใส่ไว้ในขั้นวอร์มอัพของนักกีฬาเวลาฝึกซ้อมตอนเย็นหรือใส่ไว้ในแบบฝึกของการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนครับถ้าใครพบว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ